สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้ว ยามแลง พบกับเมนูปลาหมกหม้อ อันดับแรกก็ใส่เครื่องเนาะ มีข่า ตะไคร้ หัวหอม พริกแดง พริกแห้ง ตำ ใส่เกลือก่อนจักหน่อย มันจั่งตำแหลกไว ใส่ปลาลงในหม้อ ใส่เครื่องที่เฮาตำ ปรุงรสด้วยผงขาว น้ำปลาร้าต้มสุก ใส่น้ำล้างครกลงอีกจักหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ได้ที่แล้วก็ปิดฝาไว้ จักหน่อยมาก็มาเปิด โรยใบมะกรูด ใส่ลูกโดดลงอีกจักหน่อย สักพักเฮามาเปิดเบิ่ง ใส่ผัก ปิดหม้อไว้จักสองถึงสามนาที
ได้ที่แล้วก็เปิดหม้อเบิ่งเด้อพี่น้อง ก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แซ่บๆ นำกันจ้า มาเด้อกินข้าว